เฮ้ยเดี๋ยวเสียงที่ไหนวะเนี่ย ข้างหลังกูเหรอ
เหี้ยวะ
เอ๊ะ
เฮ็ด
ไอ้เหี้ยกูโดนได้เราไม่เห็นเดี๋ยวไม่อยากเจอไม่อยากเดี๋ยวกูยิง
พ่อกูมาแล้ว
เดี๋ยวกูแทงหลัง มีแทงหลังมีแทงหลัง อุ้ยพื้นสะเทือน
โอ๊ย
ติดไฟเลยติดไฟเห็นไหม
สไนมาแล้วครับสไนมาแล้ว
เอ้ย คันหูอะ ชิปหายแล้วไม่ได้เล่นมาแสนนาน
พ่อกูมาทำอะไรนี่ โอ้
อุ้ยเอ้า what the
สวยอะ
อุ้ยบ้าโอ้
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบชุบชุบ
ชุบหน่อย
ชุบชุบกดแล้ววะเนี่ย
ชุบหน่อย ชุบหน่อย
โอ้ โอ้ ไม่โดน ทัน
ไอ้เหี้ยด้านจัด โอ้เจ็ดไอ้เหี้ยแม่งอึดมาก
กูตามอยู่
เป็นคน
มันมีคนตามหลังกูเหมือนกัน
อุ้ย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 ต้องลงแล้ว
กูหินทันกูใกล้แล้ว วาย
เจ็ด
ลงอย่างไงวาย
ใช่
ดีมากกู อีกตัวนี้
เอ๊ะเสียงเหมือนอะไรจะมาระเบิด เอ๊ะเสียงอะไรเหมือนจะมาระเบิด
อุ้ย กูจะ
โอ้โห
ไหนจะจบแล้วไปอีกนิดนึง
โอ้โอ้โอ้
หิน
infected infected infected
กูมี F
infected
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
ไอ้สัส นาย นาย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ยิงอยู่ลงไปนั่งเฉย
ตรงนี้คือสปะสปะ เอ้ย ไอ้นี้แม่งรู้จังหวะเอ้ย